สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อณาสิริ พระราม 2 - วงแหวน ติดถนนพระราม 2 ใกล้ทางด่วนใหม่ ที่ตัวบ้านเนี่ยออกแบบมาในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน มาพร้อมกับสีสันแห่งความพอดี ราวกับพักผ่อนที่ตากอากาศแถบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวแบบบ้านซาร์ดิเนีย พื้นที่ใช้สอย 141 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมกับ master bedroom ขนาดใหญ่ 2 ที่จอดรถ และมีห้องเก็บของอยู่ใกล้ๆด้วย เมื่อเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราจะพบกับโซนรับแขกที่สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้สบายๆ ถัดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น dining area ที่เป็นไฮไลท์ของบ้านซีรีส์นี้เลยก็ว่าได้ เพราะโซนนี้เนี่ยกว้างมาก ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนู้นเนี่ยวางโต๊ะได้ถึง 6 ที่นั่งเลยนะครับ จัดเป็นมินิบาร์หรือทำเป็นครัวฝรั่งก็ได้เหมือนกัน ถัดมาเนี่ยจะเป็นห้องครัวแบบปิดที่มีขนาดที่กว้างขวางทำอาหารได้สะใจมากขึ้น และทางนี้เนี่ยจะยังเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ซึ่งที่บ้านตัวอย่างเนี่ยจะทำเป็นห้องซักรีดไว้ให้เป็นไอเดียอีกด้วย ส่วนห้องน้ำและบันไดเนี่ยจะอยู่กลางบ้านเลย ซึ่งมีช่องรับแสงมาให้ด้วย ไว้ช่วยประหยัดพลังงานเวลาเดินขึ้นลงเวลาช่วงตอนกลางวันนั่นเอง ขึ้นมาแล้วเนี่ยเลี้ยวมาทางนี้ก็จะพบกับ master bedroom ขนาดใหญ่เลยครับ สามารถเดินได้รอบเตียงเลยนะ แถมยังอยู่ใกล้หน้าต่าง ช่วยรับแสงธรรมชาติทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งโล่งขึ้นมาอีกด้วย นอกจากนี้เนี่ยยังมี walk-in closet หน้าห้องน้ำอาบน้ำเสร็จเนี่ยออกมาแต่งตัวพร้อมลุยกันได้เลย ส่วนห้องนอนรองทั้งสองห้องเนี่ยห้องหนึ่งก็สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับ และภายในห้องเนี่ยยังมีระเบียงให้อีกด้วย ส่วนอีกห้องนึงเนี่ยก็จะเหมาะกับเตียง 3.5 ฟุตนะครับ โดยจะมีห้องน้ำแยกอยู่ฝั่งตรงข้ามบันไดนะครับ ทั้งสองห้องเนี่ยสามารถออกมาใช้งานได้เหมือนกัน ตัวคลับเฮาส์เนี่ยจะมาในชื่อของ ANACLUB นะครับ มาพร้อมกับ Solar Roof ช่วยให้ลูกบ้านเนี่ยประหยัดค่าส่วนกลาง ยอดเยี่ยมไปเลย นอกจากนี้ยังมีทะเลสาบหน้าโครงการด้วยนะครับ ครบครันแบบนี้เนี่ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ อณาสิริ พระราม 2 - วงแหวน จุดเริ่มต้นของความสุขที่สมดุลในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน เริ่ม 5-7 ล้านบาท